เฮ็ดไว้เบิ่งเฮ็ดไว้ให้ผู้อื่นกินเฮ็ดแบ่งปันโอ้นี่ล่ะมันก็เป็นความสุขเนาะเอื้อยเนาะ
แม่นคือไก่นี่เฮาก็เลี้ยงแล้วเฮาก็บ่กล้ากิน นี่ตัวมัน
เอามีคนมาถามซื้อสิขายบ่นี่
บ่ขาย
บ่ขายพร้อม เลี้ยงไว้เบิ่ง
<laughs> เลี้ยงไว้ให้มันกินเศษอาหารเฮาจังบ่ได้ถิ่มตัวทีบ
โอ้ สวัสดีครับพี่น้องครับอีสานออนทัวร์ครับวันนี้ผมต้นกล้าพาพี่น้องมาเบิ่ง สวนของเอื้อยนะครับอยู่พี่แล้วครับอยู่ฝากทงฝากหน้าพี่แล้วนะครับ หญ้าบ่ได้ตัด หญ้าบ่ได้ตัดมันก็จะ หญ้าหลายจังหน่อยเพราะว่ามันช่วงฤดูฝนเนาะพี่น้องเนาะ
มันหกหล่นล่ะ
เอาเดี๋ยวมื้อนี้สิพาลงไปพุ่นแล้วครับลงไปทงลงไปทา
เบิ่งแน่บ่อปลาไก่จน น้ำเต็มตัวนี้มีแต่ปลาดุกได้นี่ เต็มอยู่นี่นี่มีแต่ปลาดุกได้นี่
ไปดู เอาเอื้อยทักทายพี่น้องเฮาซะก่อน
พี่เก่งเนาะค่ะสวนเทเวศพันธุ์ไม้จ้า
ครับ ที่ตั้งเฮาพิกัดเฮานี่อยู่ไสครับนี่
อยู่ข้างโรงเรียนพังเคนเด้อค่ะ ข้างโรงเรียนพังเคนพิทยานะคะ
หาง่ายๆ
แม่นหาง่ายๆ
ติดถนนสี่เลนเลย
ที่ถนนซีเลนทางไปตะการ
ครับ ตัวนี้เฮาเพาะขายบ่เอ่ยเฮ็ดจังได๋
ที่นี่ แม่นถ้าพอขาย
อุ้ยคือหลายแท้ล่ะ
นั่นเต็มไปเลย
ปาด
มันอัน นี้
อุ้ยสิเอาน้ำอยู่สิแบ่งอยู่นี่ปลาหนูยุงนี่ ยุงหลายๆไหมช่วงนี้ช่วงหน้าฝนนี่เขากินหยังครับนี่
กินอาหาร
อาหารเม็ดบ่เอาคือมีปลาทองนำ
แม่นอาหารเม็ดเท่านี้ละ ปลาสอดปลาบอลลูน
บ่
เลี้ยงร่วมกัน
อันนี้ก็เพาะได้บ่
แม่นพอได้พอมันใหญ่แล้วก็มาตักไปขายคือเก่า
โอ้ เอาเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งเป็นแนวทางเลี้ยงแนวใดนี่เพิ่นเลี้ยงจังซี่เด้ ใส่โอ่งไหมผู้ใดตัดโอ่งให้คือเพียงกันดีแท้
ตัดเอง
ตัดเอง
แม่น
เห็นบ่นี่ล่ะสายาหญิงแกร่ง
ตัดเองตัดเอง
<laughs> เอาวันนี้สิพาลง ไปเบิ่งสวนเพิ่นนะครับเพิ่นปลูกไว้ที่ผมพาพี่น้องมาเบิ่งอู้ตั้งแต่โดนๆแล้ว
มันหกมันหก
เอ้ยครับต้นบักซีดาเป็นหมากหรอบ่
อุ้ยเป็นหลายแห้ง เป็นหลายแต่ว่าเอ้ยบ่มีเวลาห่อบางทีนี่หมากเต็มเลยเด้นี่ นี่บางทีนี่เต็มนี่
โอ้
เต็มเลยแหละนี่
บ่ได้ห่อ
อันบ่ได้ห่อ
ตัวนี้เป็นพันธุ์อีหยังครับ
ตัวนี้เป็นพันธุ์จิมจู
กิมจูธรรมดานี่บ่
แม่นเป็นหมากอยู่เบิดปี
เอาบ่ได้ตอนขายบ่นี่
ตอนขายอยู่เทิงพุ่น
โอ้โอ้เพิ่นเฮ็ดหลาย
เยอะแยะ
เพิ่นเฮ็ดหลายพี่น้อง
กิ่งก็มี นี่แต่ปลูกไว้บ่ได้เบิ่ง
ปลูกให้เทวดาเบิ่งให้
ปลูกเทวดาเบิ่ง
เบิ่งต้นอันนี้ต้นหยังก่อนต้นหยังเขาเอิ้นไหมต้นส้มๆน่ะแม่นี่
หมากอันเชอรี่
เชอรี่
อุ้ยหนึ่งหันนี่มันโลนหมากเต็มต้นหนึ่งช่วงหนึ่งหันนี่
มาบ่ทัน
มันโลนถิ่มเบิด
มาบ่ทัน นี่มาแล้วครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศของสวนครับนี่
สวนหกหก
ปลูกไว้ให้เทวดาเบิ่ง
เออ
<laughs> โอ้ยสมไว้เทวดาเบิ่งอีหลี
<laughs>
<laughs> เลี้ยงไก่นำบ่ครับ
ไก่ เลี้ยงไก่นำไก่กับเทวดาเบิ่งคือกันล่ะคือ
<laughs> มันยังครบทุกตัวหรือว่าไก่นั่น
ว้ายตะกี้4-5 ตัวหนึ่งเดี๋ยวนี้มันออกแม่แพร่ลูกบักหลายหนึ่ง
บ่ โอ้
บ่อแหนแดงก็บ่มีเวลาเฮ็ดอัน จนมีแต่ยุงแล้วล่ะนี่
ตัวนี้เป็นมุมพักใจบ่ครับนี่ ยามเมื่อยก็มาเซามีแฮงตัวมุมทางนี้เนาะ เบิ่งอันบ่อนี่เพิ่น
ใส่ล่ะเบิ่ง
บ่อเนี้ยแดงหมอจอกเขาเอิ้นจอกอิหยังครับ
จอก อันนี้
มาเบิ่งนำเพิ่นก่อนนะเพิ่นเฮ็ดหยังทางนี้อ๋อไก่แหม
ใส่ล่ะ
เริ่มต้นจักตัวก่อนครับเลี้ยงไก่
4-5 ตัวนี่ล่ะ
อ๋อพาพี่น้องเฮามาเบิ่งไก่ครับไก่บ้าน
มี แต่เลี้ยงบ่ได้กินจักเทื่อลิโตนมันเลี้ยงบ่กล้ากิน
นั่นเลี้ยงไว้เบิ่ง
มันกินเศษอาหารแล้วเศษอาหารให้กินช่วงนี้บ่ได้เลี้ยงแหนแดง
เอ้า ทางนี้ไก่ไข่
ทางนี้ไก่ไข่
ไก่ไข่เขามีจักตัวครับ
ตอนแรกเลี้ยง10 ตัวบัดนี้มันมาตายตอนช่วงอากาศร้อนๆนั่น ช่วงที่ร้อนๆเดือนเมษานั่น มันมานอกตาย
โอ้มันนอกอากาศ
แม่นมันนอกอากาศ
โอ้ไก่ตื่นผมนี่ถอยก่อน ไก่ยังมาตื่นคนรอบาด <laughs>
มันออกแม่แพร่ลูกเองมันได้นี่ตามธรรมชาติมัน
นี่เนาะเขาเลี้ยงไก่บ้านมันจะดีว่ามันเลี้ยงง่ายเนาะเอ้ยเนาะ
แม่น แม่น
เขาให้ก็ให้เป็นข้าวเปลือกนี่บ่
แม่นให้เป็นข้าวเปลือกบางเทื่อก็มีแหนพี่ก็เอาแหนให้มัน ถ้าบ่มีก็ให้ข้าวเปลือกกับเศษอาหารเด้อเศษอาหารอยู่นี่บ่ได้ถิ่มจักเทื่อ เศษอาหาร
เบิ่งติล่ะครับ ทุกตารางนิ้วทุกหม่องทุกบ่อนแล้วก็จะเฮ็ดเบิ่งพุ่นนะจักแม่นบ่เลี้ยงอิหยังเนี่ยตัวนี้
ทางนี่ปลา
ทุกอย่างเป็นเงินเป็นทอง <laughs> ศาลาน้อยมุมพักใจของแท้เลยนี่ ต้อนรับสู่มุมพักใจ ไปเบิ่งป่าตัวใหญ่กว่าหมู่จักโลนี่ครับ
ก็2 โลประมาณ2 โลนี่ล่ะ
อ๋อน้ำขุ่นนะแสดงว่าปลาต้องใหญ่แน่นอนเลย
อันบ่ค่อยได้เอาคืน บ่แม่นเขาเกลือไปแล้วบ่รอบหนึ่งมื้อนี่ ปลานี่ก็มีแต่เลี้ยงบ่ได้กิน บ่กล้ากินเลี้ยงแล้วก็ลิโตน
<laughs> อ๋อ มันมีปลาหยังเนี่ยครับนี่
มีปลานิลปลาตะเพียนปลาธรรมชาติเฮาก็มี มันลงอยู่นำกัน เกลือไปแล้วรอบหนึ่งมันบ่ค่อยมา มื้อเช้านี่มาเกลือแต่เช้า
เฮาเลี้ยงในโดนปานใดล่ะครับ
ห่วยบ่อนี่บ่แม่น 4-5 ปีเลยเด้บ่อนี่
โอ้ โอ้เขาออกลูก เขาออกแม่พันธุ์ไปเอง
แม่นเขาออกแม่แพร่ลูกเองเขาแล้วบ่ได้หัวซ่าแล้ว
ปล่อยแล้ว
แม่นปล่อยแล้วเขาออกเองเขา
ลงทุนแค่ครั้งเดียวเอง
แม่น
เบิ่งติล่ะ มีตัวใหญ่ๆ แหม
แต่ไก่มันก็ยังออกแม่แพร่ลูกเองมันละเนาะ
<laughs> โอ้ จั่งซี้เด้อพี่น้อง เลี้ยงไว้ซื่อๆ ก็ได้กินเด้ครับนี่ เทวดาเบิ่งดีแฮงเนาะ
เออ เทวดาดี
<laughs>
ต้องมาเกือแต่เช้าๆ
นี่ครับ แล้วก็อยู่จั่งซี้แหละพี่น้อง ชีวิตประจำวัน มื้อนี้ตามติดชีวิตประจำวันของเพิ่น เกือปลาแล้วก็สิไปพู้นครับ ไปให้อาหารปลาดุก มองไว้ใส่ปลาบ่นี่ มีทั้งมอง มีทั้งแห อุปกรณ์หากินครบวงจร <laughs> ปลาดุกอยู่ไสเอ่ย
ปลาดุกหั่นเด้ อยู่บ่อ อยู่บ่อโอ่งหั่นเด้ แวะเอาอาหารไปให้มันก็ลิโตนมัน
โอ้
ตัวนี้เฮาเลี้ยงไว้เบิ่ง มันก็จะมีบ่อใต้อยู่ข้างใต้พุ้นเป็นบ่อใหญ่ ถ้าบ่อนี่น้ำลดแน่ เอื้อยก็จะสูบมาใส่ สูบมาใส่พักไว้ บ่ได้ให้ขาดจักเทื่อ เพราะว่าลิโตนปลา
มื้อให้มื้อบ่ให้อาหารก็ได้
แม่น มื้อว่างก็ลงมาให้ มื้อบ่ว่างก็บ่ได้ลงมา
เอ้า ปลาซิวก็มี คือตัวใหญ่แท้ปลาซิว
อุ้ย ปลาซิวอ่าวมีแต่ตัวใหญ่ๆ เด้นี่
ปาด เฮ็ดจั่งใด๋สิได้ปลาซิวอ่าวเนาะ เขาเจ้ากำลังเฮ็ดเลี้ยงปลาซิวอ่าวกัน
ปลาซิว
อยู่บ้านก็กำลังเลี้ยงคือกัน ซิวอ่าวตัวใหญ่เลยครับพุ้นน่ะ เบิ่งจั่งซี้มันก็เป็นเพลินๆ ไปเด้ ปลานิลก็มีตัวนั้น ปลานิลใหญ่แหม แม่น โอ้ ปลานิล ปลาไน
ปลานิล ปลาไน ปลาไนนี่มีแต่ตัวใหญ่ๆ ปลาตัวละ 2 โลกว่า
อุ้ย พุ้นน่ะแม่ ตัวบักใหญ่พี่น้องเห็นบ่พุ้น นี่ขนาดว่าให้อาหารไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ
ปลาไนนี่มีแต่ตัวใหญ่ๆ มันดุดอยู่นำขอบสระนั่น เป็นผงเป็นผงอยู่ มีแต่ผงปลา
อยู่จั่งซี้แหละก็บ่อยากเมือเด้บาดนี่ มันม่วนเด้ มันเพลินเนาะ
เลี้ยงกบหลายๆ ปีกายนี่ก็เอาไปปล่อยเบิดล่ะ
เอ้า
<laughs> ลิโตนมัน เลี้ยงไปเลี้ยงมาเอื้อลิโตน เอื้อเลยรื้อบ่อปล่อยออกเบิดเลย
บ่แม่นผมนะ ผมก็ปล่อยกันเด้
เออ ปล่อยเบิดเลย
ปล่อยลงไฮ่นาแล้ว
แม่น ปล่อยลงนาแล้วแต่เพิ่นจะไป
ไปเพิ่นก็บ่ทันได้ไปฮอดไกลแล้ว มันเจ้าจับกินล่ะ
ก็สิอยู่นำหมู่นี่ล่ะ พี่ว่าอยู่ในสวนนี่ล่ะนี่
มัน
เพราะว่าลิโตนเพิ่น เลี้ยงไปเลี้ยงมาเพิ่นใหญ่แล้ว โอ้ย บ่กล้าจับกิน อ่ะ ไปวะ ไปซะวะ ไปหาอยู่นำไฮ่นำนาซะวะ
เฮ็ดเกษตร จุดประสงค์ของแต่ละคนก็บ่คือกันเนาะครับเนาะ ความสำเร็จของแต่ละคนไม่คือกันครับ มันบ่คือกันพี่น้อง นี่เพิ่นเลี้ยงไว้เบิ่งซื่อๆ ก็มีความสุขแล้ว
คลายเครียด
แหล่งอาหาร คลายเครียด ยามอยากกินก็จั่งกิน ยามบ่อยากกินก็เอาไว้เบิ่ง มันก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่ง
คลายเครียด
นะ รอบๆนี่เราจะปลูกเป็นไม้ผลไว้เบิดเลยตัวครับนี่
แม่นจ้าหน่อไม้นี่มีกินอยู่เบิดปีเด้นี่ นี่มีอยู่หลายกอ
ไม้อิหยังไม้ไผ่เลี้ยงบ่นี่
ตัวนี้ไผ่เลี้ยงน้องเห็นว่ามันออกหน่ออยู่พุ่น
โอ้
มีกินอยู่เบิดปีหน่อไม้นี่บ่ขาด อยากกินยามใดย่างลงมาก็ได้กินโลด
ใช่แล้วมีหน่อให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำอยู่บ่ไผ่เลี้ยง
เบิ่งตินี่ พี่โอ้ยมันขึ้นยาวเบิดละตัวต้น
ป๊าด
เบิ่งเบิ่ง
จังไหนเลยคือบ่เอาไปกินมันสิหกโพดเด้นี่
เอาเมื่อแกงในต้นเอ้ยบ่เกยสิ
โอ้ยทีเด็ดพี่น้องพุ่นน่ะ
มันหลายหลายบ่ได้ลงมา
ป๊าด ไผ่นี่มันเกิดตลอดบ่นี่
เกิดตลอดเด้อนี่ไผ่เลี้ยงน้องนี่ เกิดตลอดเกิดดีเอาเมื่อแกงเด้อต้นเด้อ
เอาแล้วครับเอาแล้ว <laughs> อุดมสมบูรณ์แฮง
อุ้ยบ่ได้ลงมาหลายมือคือหลายแท้บุ
จังไหนล่ะคือสิแบกเมื่อเบิดคือสิเอามาเบิดบาด
เอาใส่สอบเมื่อ
<laughs>
เอ้ย
เว้ยพุ่นน่ะ มาเด้อพี่น้องบัดนี้มาหักหน่อไม้เด้อบาดนี้
อยู่เกาะ อยู่เกาะทางใต้ก็หลายหลายเด้
โอ้ยนี่ล่ะ เทวดาเพิ่นบ่กินหน่อไม้บ่นี่
เทวดาเพิ่นก็กินอยู่เพิ่นมาเอาอยู่เรื่อยอยู่พี่น้องก็ได้
บ่ <laughs>
ผู้ใดอั่นพี่น้อง เพิ่นก็อยากได้เพิ่นก็มาเอาอยู่เอื้อยก็ให้เพิ่นไป
ป๊าดนี่แหม หน่อนี่หน่อนี่คักหลาย พุ่นน่ะ โอ้นี่หน่อเดียวเด้ครับนี่แหม หน่อเดียวเด้พี่น้องนี่ไอ้กอเดียวพี่น้องเออเว้าผิด <laughs> กอเดียวครับนี่เบิ่งพุ่นน่ะ ติโถ
เอาไปกินเอาไปแกง
แหล่งอาหารมีอยู่ทุกที่
โอ้ยขึ้นยาวเบิดละตัวนี้
ยามมันมีนี่ อันเขาเจ้าว่ายามมันมีมันจะบ่ค่อยอยากได้เอ่ยเนาะแม่นบ่
แม่นแม่นเนี่ย
แม่นคือเขาเจ้าว่าอยู่บ่
บ้าซ่าอยู่ดีก็กินอยู่เบิดปีคือเก่า
<laughs>
จักอยากจักบ่อยากกินอยู่เบิดปีคือเก่า
ใส่ล่ะมาเบิ่งดูมันเป็นจังไดมีหนามมีอัน หญ้ามีหยังบ่มีค่ายบ่มีคือกันเนาะ
ก็มีคือกัน แต่ว่าข้อดีของเพิ่นก็คือเพิ่นเป็นอยู่เบิดปีนี่ล่ะ
เป็นทั้งปี นี่บ่ไผ่เลี้ยงไผ่เลี้ยงที่เขาเจ้าว่าน่ะ
แม่น แม่นนี่ล่ะไผ่เลี้ยงน้องไผ่เลี้ยงน้องไผ่หวานที่เขาว่า
เอาละเด้อบาด
หอบเมื่อเด้อบัดนี้เมื่อกินเด้อ
มาเจอแล้ว หอบมันแล้วครับเดี๋ยวสิไปหากระสอบผลแล้วมาใส่ มันสิค่ายเด้
ค่ายดีแล้ว
<laughs> เอาไว้นี่ซะก่อนเฮา
เอาไว้นี่ละซะก่อนเอานี่ก็เดี๋ยวกินบ่เบิด
นี่ปลูก นี่แนะนำพี่น้องว่าปลูกแค่กอเดียวครับปลูกซ้ำกินนี่เนาะเอ๋ยเนาะ บางทีล่ะกอเดียวได้นี่แม่ ขนาดว่ามีคนเอาไปกินแน่แล้วนี่
กะนี่ละพี่น้องเฮาอยู่นำหมู่นี่ละพี่น้องผู้เขาเจ้าอันนั้นเขาเจ้าก็มาแวะเอาเพราะอันมีหลายกออยู่ข้างใต้
โอ้ ย ครับนี่ล่ะผู้เพิ่นเฮ็ดนี่ล่ะ ปลูกเพื่อแบ่งปัน
แม่นแบ่งกันไปกิน
เอาเฮ็ดบ่คือหมู่ เฮ็ดบ่คือหมู่ <laughs> เฮ็ดบ่คือหมู่ เฮ็ดไว้เบิ่งเฮ็ดไว้ให้ผู้อื่นกินเฮ็ดแบ่งปันโอ้นี่ล่ะมันก็เป็นความสุขเนาะเอ๋ยเนาะ
แม่นคือไก่นี่เฮาก็เลี้ยงแล้วเฮาก็บ่กล้ากิน อีโตนมัน
เอามีคนมาถามซื้อสิขายบ่นี่
บ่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 ขาย
บ่ขายพร้อม เลี้ยงไว้เบิ่ง
<laughs> เลี้ยงไว้ให้มันกินเศษอาหารเฮาจังบ่ได้ถิ่มทั่วทีบ
โอ้